วันนี้วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ พามาดูราคาพริกสด เวลาขณะนี้บ่ายห้าโมงเย็นนะครับท่านผู้ชม ก็เราอยู่ที่ปทุมธานีนะนะครับ ป้ายแรกที่เจอคือโลละสี่สิบห้าบาทนะครับพริกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะไม่สวยเท่าไหร่ ถ้าสวยไปหน่อยก็ห้าสิบบาทนะนะครับ ตอนนี้ห้าสิบบาทเต็งตึงเลยนะครับ แต่ราคาส่งผมยกตะกร้ามาเขาบอกว่าแปดโลนะครับสามร้อยบาทเดี๋ยวเราไปดูราคาครับ ดูของกัน นี่คือตะกร้าแปดโลนะเขาบอกนะครับ ตอนนี้ห้าสิบนะครับ เลยไปหน่อยก็จะมีราคาถูกสุดนะครับ ก็จะเป็นเบอร์เล็กนะ ไอเบอร์เล็กเนี่ยเออโล โลละสี่สิบบาทนะครับ โลสี่สิบบาท แล้วก็มะเขือพวงโลละ ห้าสิบบาทนะครับ เด็ดแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นสี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ตัวนู้นก็จะเป็นเด็ดแล้วสี่สิบห้าบาทนะครับ อ่า เราไปดูพริกหยวกกันดีกว่าครับ อ่า นี่ พริกหนุ่มพริกหยวกค้ากันนะครับ อันนี้สองร้อยน่าจะห้ากิโลนะครับ อันนี้ก็ห้ากิโลนะครับ อันนี้ก็ถุงละ ไม่แน่ใจว่าโลหนึ่งหรือครึ่งโลนะ แต่เขาเขียนร้อยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สี่สิบบาทนะครับ อันนี้ยังไม่เด็ดขั้วนะเด็ดขั้วแล้วห้าสิบบาท อันนี้เจ็ดสิบอ่า เจ็ดสิบบาท อันนี้ก็ห้าสิบบาทนะครับ น่าจะโลหนึ่งมั้งถึงหรือเปล่าไม่รู้อ่าโลหนึ่งนะน้ำหนักโลหนึ่ง อันนี้เจ็ดสิบบาท อันนี้ห้าสิบ นะครับ นี่ราคานี้ก็เป็นราคาส่งนะอันถุงละร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ